ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทริคอะไรเล็กๆน้อยๆครับหรือจะเป็นเทคนิคกันนะ น่าจะเป็นเทคนิคแหละ เทคนิคที่ผมจะมาสอนในวันนี้คือมันจะเป็นเทคนิคในการเก็บ เจ้า tomato ครับ tomato เจ้ามะเขือเทศมะเขือเทศแบบไวๆนะผม โดยคนปกติเนี่ยผมที่เขาจะมาเก็บ tomato เอาไปขายเจ้าตรงกลางเนี่ย คนส่วนมาก ที่ผมเห็นเขาทำกันนะคือจะเป็นการกด E ค้างแล้วก็ยืนนิ่งๆใช่ไหม แบบเนี้ย แบบเนี้ยมันนาน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีที่ผมจะใช้ในการเก็บ ไวๆครับผมคือ การกด E ค้างแล้วก็เดินขวา แล้วก็เลื่อนซ้ายอะไรเงี้ย ก็คือเดินขวาแล้วก็เอาเมาส์ขวาเลื่อนไปทางขวาเดินซ้ายแล้วก็เอาเมาส์เลื่อนซ้ายประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็กด E ค้างแล้วก็ทำตามที่ผมบอกครับผม ปึ๊บเลื่อน E ไปนิดหน่อย เลื่อนเมาส์นิดหน่อยครับผม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมแป๊บเดียวเต็มเลย ถ้าเอาไปเทียบ ถ้าเอาไปเทียบกับยืนนิ่งๆแล้วก็กด E อ่ะผมว่า เท่าที่ผมไปลองมานะผมไป นับเวลามาคือกดยืนนิ่งๆแล้วกด E ปกติแบบนั้นมันใช้เวลาอยู่ประมาณ30กว่าวิเลยสำหรับของผมนะ แต่ถ้าเรา ใช้ไอ้เทคนิคที่ผมบอกเนี่ยที่ผมเอามา ทำให้ดูในคลิปเนี่ย มันจะเร็วเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่งได้นะประมาณ12-13วิ แล้วแต่คนมีเทคนิคนะสำหรับคนที่มี auto click ก็จะสบายหน่อยเดี๋ยวผมทำให้ดู สำหรับคนที่มี auto click แบบผมนะ auto click ที่ผมใช้นี่มันจะไม่ใช่เป็น auto click ขนาดนั้นมันจะเป็นแอป Tiny Task ครับผม อยู่ไหนวะ แอป Tiny Task นี่อันนี้ครับผม อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่แอปนี้ครับผม แอป Tiny Task อันนี้ไปหาโหลดได้ใน Google Chrome อะไรพวกนั้นเลยนะผม สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เรา ไปตั้งปุ่มกันอะกดไปตรง เปิดอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วไปตั้งเวลาประมาณ แล้วแต่แล้วผมใช้10นี่กำลังดีนะ แล้วก็ใช้ continue playback อะ continue playback อันนี้คือมันจะเป็นเหมือน การทำให้ auto click ของเรามันวนลูป นะครับผม ส่วนไอ้ตรงนี้สองอันนี้สำคัญ อันนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับการ บันทึกการกดปุ่มอะไรพวกนั้นนะอย่างผมตั้งไว้ที่ปุ่ม F8 นะ นี่ F8 ผมก็จะกด F8 ปุ๊บผมก็จะกด E รัวๆ กดแล้วการที่เราจะกดอยู่ก็คือกด F8 อีกรอบหนึ่งครับผมเพื่อเป็นการหยุด
ก็ไอ้ตรงที่ผมทำอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการเหมือน
และการที่เราจะ
บันทึกการกระทำของจอเราครับผมอย่างเช่นตอนที่เรากด
นี่
E อยู่ตอนเนี้ยกด E ย้ำรัวๆอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยแล้วก็ playback hotkey อะ playback hotkey ก็คือการเนี่ย
เราก็จะเอาไอ้ตรงที่เราบันทึกอยู่ตอนเนี้ยเอาไปใช้งานในการลูป
กด play ให้มัน ให้ไอ้ที่เราบันทึกเมื่อกี้มัน
เพื่อที่เราจะเก็บออโต้ผลอะไรของเราอะนะ
ทำงานนะครับผม นี่เมื่อกี้พลาด
ให้มันเร็วขึ้น
ไอ้เมื่อกี้ผมไปเลื่อนเมาส์
อะไรพวกนั้นนะครับผม
เดี๋ยวทำใหม่ กด F8 แล้วก็กด E รัวๆครับผม ปุ๊บแล้วก็กดปิด กดปิดเสร็จใครที่กลัวลืมสามารถกดเซฟไว้นะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อ ไว้ตรงเดสก์ท็อปเนาะนี่ พอเสร็จปุ๊บ นี่มันจะมาอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ แล้วก็สามารถกด Open ตรงนี้ได้แล้วก็ไปหาอันที่เราใช้เมื่อกี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ นี่มันก็จะเป็นชื่อไฟล์ของเราที่ใช้อยู่นะ นี่แล้วผมก็จะไปใช้ให้ดู
กด F12 ปึ๊บ นี่ครับผม มันก็จะเก็บแบบไวมากๆเลยผม โอ้ยแหลกๆหน่อยนะการใช้อะไรแบบนี้มันจะแลกกับความแหลกเยอะอยู่นะครับผม
แต่เร็วมากนะครับผม ปั๊บนี่ 75,000เราไม่ได้สนราคาอะไรพวกนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอีเวนต์นี้เรา ทำแค่เพื่อมาเอาของอย่างเดียวนะ ก็ ใช่แล้วผมมีอีกเทคนิคนึงก็นะครับผม หลังจากที่อัปเดตหลังจากที่เกมเนี่ยอัปเดตเป็นเวอร์ชันเขาเรียกนะ1412นะใช่ป่าวะ V41 อะไร1412นะครับผม การปลูก ไอ้เจ้า tomato นะครับผม มันสามารถปลูกกันแบบติดๆกันได้เลยครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยอย่างผมเอาเมาส์ไปชี้อย่างเงี้ย นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มันปลูกแบบ ทับกันได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่มันหลังจากอัปเดตมานะผมเพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลยแหละ วันนี้วันที่6เอ้ยเดือน6วันที่ ปี2025อัปเดตวันนี้สดๆเลยตอนเที่ยงเอ้ยตอน3 ทุ่มนะผมเพิ่งมา รู้เทคนิคก็ไม่นานมานี้นะครับผม เรียนรู้ด้วยตัวเองนะผม ก็เดี๋ยวรดน้ำกันไหนวะ water
28 นะครับผม
อีเวนต์อะไรมาวะ เห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องไปกดปิดเน็ตอะเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นอะ เราแค่กดวางพื้นที่เดียวกันนะแค่นั้นจบเลย ผมแนะนำว่าถ้าจะใช้แบบกด E ค้างอะเราต้องหันซ้ายขวาช่วยด้วย มันจะเร็วขึ้นนิดนึงถ้าจะทำแบบที่พื้นนี้นะ แต่ถ้าทำบนเนี้ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากเราก็แค่ยืนเอ้ยเดินเดินไป เดินไปนะแล้วก็ กด E ค้างไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ผมแนะนำเป็นเทคนิคนี้นะมันง่ายๆดีแล้วกด AD AD นะ แล้วก็กด E ค้างไว้ แบบเนี้ยสบายครับผม แต่ถ้าอยากแบบไวๆแบบ ไวจีอ่ะ ไวจีเลยผมแนะนำให้ใช้แบบเป็นพวก macro หรือไม่ก็พวก auto click หรือไม่ก็ไอ้ Tiny Task อันนี้ที่ผมแนะนำนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมว่ามันน่าจะใกล้ถึงเวลาละนี่เหลืออีก1 นาที 8 วินะ เดี๋ยวไปเคลียร์กระเป๋ากัน กระเป๋าไม่มีอะไรให้ซื้อ ไปกดเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะผม กด E ค้างแล้วก็กวาดหน้าซ้ายขวา เนี่ยผมเต็มแล้ว แค่หลังจากนั้นเราก็ไปรอเลย เดี๋ยวผมจะทำของแบบมี auto click ให้ดูว่ามันจะไวไวแบบมากๆเลย ครับอีก12 วิ อ๋อใช่แล้วอีอัปเดตใหม่ที่เอามานะคือมันจะมีอีเวนต์คูณ2ด้วยนะผม เดี๋ยวมาดูกันจะมีเปล่า อ๋อไม่มีไป ปึ๊บนี่ใส่ไปแล้ว กด F12 ปึ๊บปึ๊บ ไวไวไว ไวมากไวมาก มันจะมีอาการแหลกๆหน่อยนะผม นี่เสร็จแล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเสร็จเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผม ทำให้ดูหลายๆวิธีเลย เปิดใส่ไปปุ๊บ กด F12 เอาไปกดปุ๊บ print screen หาแล้วนะ นี่ขึ้นไปข้างบนนะผม ปึ๊บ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  โอ้โอ้โอ้ นี่เต็มแล้วไม่ไงแป๊บเดียวนะผม อยู่ส่วนแป๊บเดียวเท่านั้นนะเราไม่ต้องไปกด E ค้างอะไรแบบนั้นต่อนะผม เต็ม เนี่ยผม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมใส่แพ็ค B ไป2ตัวนะก็คือตอนนี้พื้นที่ในกระเป๋าทั้งหมดของผมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ250กว่าๆได้นะผม บวกกับพวกแพ็ค B เนี่ยมันเวลเพิ่มด้วยมันเลยมีกระเป๋าเพิ่มมาอีกนิดนึง อันนี้ขนาดมีแพ็กบีนะผมคือมันไวมากเลยนะ อุ้ยใครวะนะ อ๋อเพื่อนฉันเอง ปึ๊บใส่คนเดียวนะ ตอนนี้น่าจะไม่ยังไม่ถึง5นาทีป่ะ หรือถึงไปแล้ววะ โอ้ยเพิ่ง5นาทีเพิ่ง5นาที8,000โอ้ยเอาจริงทันนะ รีบไปหน่อย ปั๊บนี่16,000นะครับผม ถ้าอยู่ตรงกลางอาจจะมีมากกว่านี้นะ ผม ถ้าทำดีๆหน่อยนะมีเพื่อนช่วยผมว่ามีโอกาสถึง30,000ได้ง่ายๆเลยนะ ปราบ16 Summer Coin นะผม basic ดี Summer Pack 2อันบัตรโอ้โห ของอย่างขี้ นี่มาดูของกัน เมื่อกี้นะผม เจ้า Summer Seed เอ้ย Summer Coin อะไรเมื่อกี้นะ สามารถเอามาซื้อของในร้านนี้ได้เนาะ ก็ วิธีการดูนะผมว่าเราจะได้ไอ้ Summer Seed Coin ต่ออีเวนต์ไอ้ต่อครั้งหนึ่งนะได้เท่าไหร่ก็คือ 1,000 เท่ากับ1 Summer Seed Coin นะครับผม ก็อย่างเมื่อกี้ผมได้มา 16 อันก็คือ 16,000 เนาะ ตีง่ายๆเลย ไอ้ที่เห็นผมมีเยอะๆอันนี้คือ ผมไปทำกับเพื่อนมา มันมีอีเวนต์เจ้า Summer Mega อะไรไม่รู้อะ มันจะคูณ2ที่เราใส่ผลเข้าไปครับ ตอนนั้นทำได้ประมาณ 50,000 นะ โคตรเยอะ โอเคนะผม สำหรับ <laughs> วันนี้ผมก็น่าจะพอป่ะ แม่งเทคนิคนี้แม่งผมว่าใช้ได้นะ อาจจะใช้ได้ยาวๆเลยถ้า อีเวนต์นี้ยังไม่ไปนะ หรือมันมีอีเวนต์ที่ ต้องเอาแบบพวกผลไม้ อะไรแบบนี้มาใส่อีก ผมแนะนำเลยนะไอ เทคนิคนี้นะ รีบทำนะผมก่อนที่มันจะไปนะครับผม ก่อนที่อีเวนต์นี้จะไปครับ ก็บ๊ายบายครับผม